โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง Sureepun Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาล่องเรือที่บางปูนะครับผมปัตตานีนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเรือไปชมป่าชายเลนนะครับทุกคน นี่นะครับดูครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ด้านหลังผมก็เป็นที่จุดขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะรอคิวนะครับ ผมจะขึ้นเรือประมาณ4 โมงนะครับตอนนี้ประมาณ3 โมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปตอนผมขึ้นเรือกันเลยนะครับไป โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็เรียกจะลงเรือแล้วนะผมตื่นเต้นมากนะทุกคน เรือแป๊บว่าจะถ่ายวิดีโอ เลิศ โอเคนะทุกคนตอนนี้เรือก็ ออกแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากนะ ดู เอาเรามาแล้วกันเส้นตู้ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่
ใส่หมวกกันแล้ว
หมวกนะครับใส่หมวกน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในชีวิตเธอนะครับ ดู พร้อมครับ บังผมขอแบบซิ่งนะ ขอซิ่งซิ่งหน่อย ได้ จังหวะนี้ครับเรือของเราก็ได้สตาร์ทแล้วนะทุกคน ฮ่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลครับทุกคนดู ตอนนี้เรือของเราก็จะ ออกแล้วนะครับทุกคน โอ้ตอนนี้ซิ่งแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไมค์นะทุกคนลมแรงมากดูครับเร็วมากนะทุกคนดู ที่นี่ที่ จังหวัดปัตตานีนะครับทุกคน มาได้นะครับทุกคนที่บางปูนะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ โรงเรียนอัสริยะห์ได้พานักเรียนมาทัศนศึกษาท่องเที่ยว วันนี้ก็ เราพามาชมอุโมงค์โกงกางที่ ชุมชนท่องเที่ยวบางปู ก็ตอนนี้ก็ เราก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ก็มีค่าบริการเรือนำเที่ยว สำหรับหนึ่งลำที่ไม่เกิน8คนก็เขาคิด600บาท ไม่เกิน4คนก็คิด400บาท ใครที่สนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ที่นี่คือเราตั้งใจมารีวิว อยากให้ คนบ้านเราหรือว่าคนที่อื่นเข้ามาสนับสนุนการท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับ อัสสลาม
Oh, selatan rumah kita, oh, selatan rumah kita, sungai bukit laut luah, jangan ke mana, keliklah rumah kita, jangan ke mana.
ถ้าใครอยากจะมา ชมป่าโกงกาง ที่บางปูก็สามารถติดต่อที่เพจบางปูได้นะครับทุกคนมี Facebook ด้วยนะครับทุกคนนี่
ยากาเด็ก
ติดต่อมาได้เลยนะครับ แต่ไม่มีการสปอนเซอร์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ
โอเค
ผมเต็มใจจะมารีวิวนะครับ เป็นป่าชายเลนที่ สงบแล้วก็ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้บังก็ได้ดับเครื่องยนต์ เพื่อจะให้เราฟังธรรมชาติเสียงธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเงียบสัก 2-3 นาทีนะครับทุกคน ตรงนี้พี่เขาได้บอกว่ามีหอยลอเก้ด้วยนะครับ ภาษาท้องถิ่นเรียก กับหอยลอเก้แต่ว่าภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มา ได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวรอ อีก2ลำนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะครับผม ที่นี่เป็นธรรมชาติมากนะทุกคน ดู พี่เขาให้ลงไปหาหอยนะครับ แต่ว่ามันกลัวโคลนเนี่ยสลุสลุครับทุกคนมีสลุด้วย สลุภาษาไทยแปลว่าโคลนนะครับทุกคนภาษาบ้านเราก็เรียก สลุสลุนะครับแปลว่าโคลนนะครับ หอยนะครับ บางบอกว่ามาตอนนี้ก็หมดแล้วชาวบ้านมาเก็บ ตอนเช้าเลยนะครับ นี่นะทุกคนบางเขาได้เอามาขึ้นนะครับ นี่ไม่มีเนื้อแล้วนะครับเขาเรียกว่าหอยอะไรนะครับ ทุกคน โอเค ทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนอันนี้เราก็จะออกไปที่จุดชมวิวนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับไปเลย โอ้ทุกคนดู วิวสวยมากนะทุกคน ดูครับ ตอนนี้นะครับแบตกล้องผมเหลือ 2% แล้วนะทุกคนไม่รู้จะทันถ่ายไหมนะทุกคน ถ้าแบตหมดยังไงเราก็ไปเจอที่รถกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนแบตผมดีที่ เพื่อนมี power bank นะครับทุกคนยังไม่หมดนะฮะโอเคหลังจากนี้นะครับหลังจากที่จุดพักนี่รักข้างหลังผมเมื่อกี้จะกลับแล้วแหละแล้วก็มีนก เยอะนะครับทุกคนเขาบอกว่าพี่เขาบอกมีนกเยอะนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีจริงไหมนะครับทุกคนไป let's go ดูทุกคนข้างหลังผมอะ นกทั้งหลายนะทุกคนใหญ่ๆนะครับเขาเรียกนกอะไรอะ มีทั้งนกเลบาด้วยนะทุกคนมีทั้งนกเลบาด้วยนะทุกคน
มีทั้งนกเลบาด้วยนะทุกคน
เห็นป่ะเห็นป่ะทุกคน มีหลายชนิดนะทุกคนนกเนี่ยเป็นนก ปากยาวนะทุกคน ดูดูดูบินข้างบน ดูดูทุกคน เห็นปะ ไหนอะออกไปแล้วโน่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 ไม่รู้ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน
อันนี้ก็จะจบทริปกันแล้วนะครับ ฝากด้วยแหล่งท่องเที่ยวบ้านบาลาดัวแหล่งท่องเที่ยวบางปู ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคนโอเค EP แรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ EP หน้า สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ